อ่าต่อนะครับที่ข้อสี่ <coughs> เป็นทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ในรูปที่มันมี square root มีทั้งผลคูณ มีการแจกวงเล็บทุกอย่างมา ปนกัน แต่ไม่ได้ยากมากหรอก ไปดูกันครับทีละข้อ ข้อหนึ่ง square root สี่สิบห้า คูณกับ square root ยี่สิบ ทำไงดีครับ ก็เอางี้ก็ได้ครับ รวมเลยครับ เป็น square root สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ นี่ เพราะมันมีสมบัติที่ว่ามันสามารถรวมได้ ตามเดิม ตัวนี้ เก้าห้า ใช่ไหม สี่สิบห้า ตัวนี้ ห้าสี่ เก้า ไปต่อได้ครับ เป็นเท่าไหร่ สาม สาม สี่ก็เป็นไง สอง สอง นี่เราก็จะเห็นว่ามันมีสามคู่ครับ สาม ห้า สอง เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องคูณ สี่สิบห้า กับ ยี่สิบ นะ คูณไปก็เยอะเปล่าๆ อ่า เราแยกตัวประกอบ เนี่ยบางที เลขมันง่ายมันก็ทำได้ ถ้าเลขมันยุ่งแล้วเราไปคูณกันเป็น สามพันแปดร้อย ทีนี้เราก็แยกเหมือนเดิมใช่ไหม อ่า ออกมาเป็น สาม คูณ ห้า ครับ แล้วก็คูณ สอง ตามนี้ สาม ห้า สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ ตอบครับ อ่ะ หรือบางคนบอกว่า เอ๊ะ คิดอย่างนี้ได้ไหม มาทางนี้ครับ คิดอีกวิธีสิ มองทีละอัน สี่สิบห้า โอ้ เก้าห้า นี่เอง เก้าห้า ก็เลยออกมาเป็น เก้า ออกจากรูทได้เป็น สาม square root ห้า ใช่ไหม ต่อไปครับ ยี่สิบ ยี่สิบ คือ สี่ ห้า สี่ ออกมาได้เป็น สอง ครับ square root ห้า เนี่ย สี่ ถอดรูทได้เป็น สอง แต่ ห้า ถอดไม่ได้ เก็บไว้ ทีนี้ค่อยมาจับคูณกัน ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ แล้วแต่มุมมอง สาม สอง เป็น หก ใช่ไหม รูทห้า กับรูทห้า กลายเป็น จะลงนะ รูทห้า กับรูทห้า รูทหายครับ นะ ในที่นี้คือ square root นะ พูดย่อๆ square root ห้า square root ห้า ได้เป็น ห้า หก ห้า สามสิบ เนี่ย ได้คำตอบเท่ากัน แล้วแต่มุมมอง ต่อไปข้อสอง อ่าบวกกันครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนบวกจำนวน เพียงแต่ว่าเราต้องมองใช่ไหมว่า เออ ไอตัวที่รูทเดียวกันถึงจะทำกันได้ โอ้ มันจัดวงเล็บให้แล้วเนี่ย รูทห้ากับรูทห้า เออ ตัวนี้แหละทำกันได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ square root สองเหมือนกัน อืม อ่าเทียบเคียงนะ เจ็ด root ห้า เอามองเป็น เจ็ด x ลบ สาม x นี่เทียบเคียงเฉยๆ มอง square root ห้าเป็น x มองไอ้ square root สองเป็น y สาม y ครับ บวก สอง y พูดผิดบวก y เฉยๆ อ่า ตัวนี้ก็ออกมาเป็นอะไรฮะ สี่ x ตัวนี้ล่ะ สี่ y ใช่ไหม แล้วก็บวกกัน นี่คำตอบก็เป็นลักษณะประมาณนี้ ที่ทำได้ โอเค มาดูที่นี่ดีกว่า เจ็ด square root ห้า ลบ สาม square root ห้า ก็ลบปกติ สี่ square root ห้า ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ สาม square root สอง บวก square root สอง ก็เป็น สี่ square root สอง พอถึงตรงนี้จบนะ ทำกันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันคนละ root ถูกไหม root ห้ากับ root สอง ไม่ได้นะ หรือบางคนบอกว่า โอ้ เห็น สี่ เป็นตัวร่วม ดึงออกมา เผื่อมันไม่เจอใน choice ถ้ามันเป็นข้อสอบ choice เนาะ ดึง สี่ ออกมาครับ อันนี้เหลือ root ห้า บวก root สอง เนี่ย ได้แค่นี้ครับ สองบรรทัดนี้แหละ ได้ทั้งสองบรรทัด ถูกทั้งสองบรรทัด แล้วแต่ว่าจะเจอใน choice แบบไหน root ห้ากับ root สอง เป็น root เจ็ด ได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะ ไม่สามารถที่จะทำกันได้ครับ ติดได้แค่นี้ โอเค ต่อไป ข้อสาม ข้อสามทีนี้ก็อยู่ในรูปผลคูณของจำนวน สองจำนวน อ่า การคูณก็ทั่วๆไป เหมือนที่เราเคยคูณมา แจกครับ ตัวหน้าเดิน ตัวนี้ ตามสีแดงนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สีฟ้านะ นี่ สองรูทสามไปคูณกับสองรูทสาม แล้วสีฟ้าคือ สองรูทสามไปคูณกับลบ square root เจ็ด ต่อมา สีเขียว เดินหลังตัวหลังเดินครับ แล้วก็สีขาว สีขาวมองไม่เห็น สี สีฟ้าด้วยกัน นี่ตามนี้แหละเส้นทางที่เราต้องเดิน อ่าตัวหน้าเดินใช่ไหมครับตัวแรกสีแดงหน้าคูณหน้าเขียนก่อน สองรูทสาม สองรูทสาม นี่ไง หน้าคูณหน้า ต่อไป หน้าคูณหลัง ตัวนี้บวกตัวนี้ลบก็ต้องออกมาเป็นลบครับ สองรูทสามคูณกับ square root เจ็ด ตามนี้ครับ เสร็จละสีแดงกับสีฟ้า ตัวหน้า พ้นหลังครับพ้นหลัง อ้าว square root เจ็ดคูณสองรูทสาม บวกนะอันนี้บวกบวกคูณบวกก็ต้องออกมาเป็นบวก เขียนไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้ หมามันเห่าอะไร คนกำลังอ่านอยู่ ปล่อยมันครับเดี๋ยวมันก็หยุด อ่าต่อไปครับตัวหลัง สีฟ้า บวกคูณลบ ก็ได้ลบ อ่ารูทเจ็ดรูทเจ็ดตามนี้ครับ อ่าเอาไหมเอาไหม หน้าคูณหน้าใช่ไหมสองรูทสามคูณสองรูทสาม บวกคูณบวกได้บวก หน้าคูณหลัง บวกคูณลบได้ลบ ต่อไปหลังคูณหน้านี่ตัวนี้ใช่ไหม ได้บวกเพราะว่าตัวนี้บวกบวกได้บวกต่อไปบวกกับลบก็เลยได้ลบ รูทเจ็ดรูทเจ็ดตามนี้ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เครื่องหมายดูให้เป็นแต่พวกนี้คูณคูณมาเยอะแล้วเนาะ ต่อฮะ สอง สองเป็นสี่ รูทสามกับรูทสามเป็น สามหลายรอบแล้วเนาะรูทรูทรูทหาย ต่อไปไอ้ตัวนี้ฮะ สองเก็บไว้ รูทสามรูทเจ็ดกลายเป็น square root ยี่สิบเอ็ดนี่มันคูณกันนะ บางคนไปหลงเป็นรูทสิบหรือเปล่า หวังว่าไม่หลง ต่อมาครับสองเป็นจำนวนเอามาไว้ข้างหน้า รูทเจ็ดรูทสามโอเค รูท ยี่สิบเอ็ด ต่อมาครับรูทเจ็ดรูทเจ็ดรูทหาย กลายเป็นลบเจ็ดเฉยๆเป็นอย่างนี้นี่เอง ทีนี้ในบรรทัดที่ สาม นี้ก็จะสังเกตเห็นว่า เออ ตัวนี้ลบสอง square root ยี่สิบเอ็ด บวกสอง square root ยี่สิบเอ็ด หายพอดี สบายครับ เนี่ยเห็นไหม ลบสอง square root ยี่สิบเอ็ด บวกสอง square root ยี่สิบเอ็ด หาย สี่ สาม สิบสอง ตัวนี้ลบเจ็ด สิบสอง ลบด้วยเจ็ด คำตอบก็คือห้า อ่า เสร็จแล้วครับ สำหรับข้อที่สาม ปัญหาที่พบก็คือ อย่าลืมแจกให้เป็นนะ เอาตัวหน้าแจก สองขีด สองเส้นบนเนี่ย หน้าคูณหน้า หน้าคูณหลัง ต่อไปตัวหลังแจก หลังคูณหน้า หลังคูณหลัง ก็จะออกมาเป็นสี่พจน์ ใช่ไหม จากนั้นก็เคลียร์ให้เป็นครับ รูทคูณรูทหายครับ สอง สอง เป็นสี่ ใช่ไหม สี่ สาม สิบสอง อ่า ตัวหน้าเป็นอย่างนี้ ตัวต่อมารูทสาม รูทเจ็ด รูทยี่สิบเอ็ด อ่า สองเอามา สองมาไว้หน้าเหมือนกันครับ รูทรูทรูทหาย แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไป โอเค ต่อไป ข้อสี่ เอ๊ะ ไอตัวนี้มันอยู่ในรูปกำลังสองแบบนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูสองวิธี สองบวก square root สามกำลังสอง ถ้าห้ากำลังสอง อันนี้ตัวอย่างนะ ห้ากำลังสองก็คือห้าคูณห้าเนาะ สิบกำลังสองก็เป็นไง ก็คือสิบคูณสิบ เนี่ย คิดแบบง่ายๆ ทีนี้ไอตัวสองบวก square root สามกำลังสอง ก็มีค่าเท่ากับ สองบวก root สาม คูณกับ สองบวก root สาม แค่นั้นเองครับ อย่าไปหลงนะ มันจะมีคนหลงนะ ไปอย่างนี้ สองกำลังสองบวก root สามกำลังสอง โอ้ เป็นสี่บวกสามตอบเจ็ด ผิดทันทีฮะ ไม่สามารถแจกกำลังสองเข้าไปแบบนี้ได้ ใช่ไหม อย่าหลงนะ โอเค ทีนี้ครับ เหมือนเดิม ไปเร็วนิดนึง สองคูณสองเป็นสี่ ตัวนี้แจก แจกอีก สองคูณรูทสามก็เป็นบวกสองรูทสาม ตัวหน้าแจกเสร็จละ ต่อไปตัวหลังแจก รูทสามคูณสองก็เป็นสองรูทสาม บวกคูณบวกเป็นบวก ต่อไปตัวหลังแจกอีก รูทสามคูณรูทสามก็เป็นสาม ใช่ไหม เป็นสามไปเลยนะ บวกคูณบวกเป็นบวก ก็เคลียร์ครับ โอ้ root สามเหมือนกันใช่ไหมสอง root สามบวกสอง root สามกลายเป็นสี่ square root สาม จำนวนเต็มจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มสี่บวกสาม ก็กลายเป็นเจ็ด สุดตรงนี้แหละ นี่คือวิธีที่หนึ่ง โอเค ต่อไปวิธีที่สอง อ่าวิธีที่สองถ้า เนี่ย ควรจะจำตรงนี้ได้ a บวก b กำลังสอง a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสอง เป็นสูตรกำลังสองสมบูรณ์เนาะต้องจำได้แล้วมั้งม ห้าละ a กำลังสองลบสอง เอ บี บวก b กำลังสอง อีกสูตรหนึ่ง a กำลังสองลบ b กำลังสองตัวนี้เป็นผลต่าง a ลบ b a บวก b อ่าสามสูตรนี้ ถ้าจำได้ก็ใช้ได้ครับถ้าจำไม่ได้ก็ใช้แบบ เมื่อกี้นี้ โอเคตัวนี้มันก็จะเข้าสูตรแรกถูกไหม สูตรแรกกับสูตรสองมันจะคล้ายคลึงกันสังเกตง่ายๆว่าเออถ้านี่บวกถูกไหม a บวก b กำลังสองตัวนี้ก็บวกสอง เอ บี ไง ธรรมดาเลย ถ้าตัวนี้ลบตรงพจน์กลางเนี่ยก็เป็นลบสอง เอ บี a กำลังสอง สอง เอ บี b กำลังสองเนี่ยตามนี้เลยนะ a กำลังสองลบสอง เอ บี บวก b กำลังสองแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ a กำลังสองลบ b กำลังสองก็เป็น a ลบ b คูณ a บวก b อ่าโอเคมาดูครับ ดึงลงมานิดนึง สองบวก square root สามกำลังสอง a คือ สอง b คือ square root สาม เทียบเคียง a กำลังสอง สองกำลังสอง บวกสอง a b บวก b กำลังสองใช่ไหมตามสูตร อ่ะก็ตามนั้นเนี่ย สองตัวนี้ไม่เกี่ยวนะสองตัวนี้คือสูตรนี่เห็นไหมสองตัวนี้คือสูตรตรงนี้ a ในที่นี้คือสอง b ในที่นี้คือ square root สาม a กำลังสอง บวกสอง a b เนี่ย a b บวก b b คือ square root สาม ใช้สูตรก็ได้ สูตรก็มาจาก การจับสองวงเล็บคูณกันนั่นแหละไม่มีอะไรมากสองกำลังสองเป็นสี่ครับ สอง สองเป็นสี่ สี่ square root สาม แล้วก็ square root สามกำลังสอง ได้สาม อ่ะเผื่อคนงง root สามกำลังสองก็คือ root สามกับ root สามถูกไหม root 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 หาย นี่ไงคิดอย่างนี้ก็ได้ หรือจะบอกว่ากรณีที่สองกับกำลังสองก็หายใช่ไหมครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด บวกสี่ square root สาม จบครับ ได้คำตอบเท่ากัน ก็จริงๆสูตรพวกนี้ก็จำเป็นนะในการ ทำโจทย์หรือเรียนต่อมหาลัยต่อไปก็ ใช้แน่นอนครับสายวิทย์ สายศิลป์ก็น่าจะมีเหมือนกัน ต่อไปข้อห้า โอเค วิธีการเหมือนเดิมครับพยายามแยกมันให้ได้ อ่า มันอยู่ที่เราฝึกไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วเราจะคล่องตัวขึ้น แปดคือสี่กับสองเนาะ ทีละอันแล้วกันเนาะ สี่ออกมาเป็นสองได้เนาะ สาม แสดงว่า square root แปดนี่เป็น สอง root สอง สามคูณกับสอง root สองแบบนี้ดีกว่า ไม่งงนะ นี่ root แปดคือเป็นสอง root สอง จากนั้น ต่อเลยครับเคลียร์ให้มันจบ สาม สองเป็นหก นี่ตัวแรกเสร็จละเป็นอย่างนี้ ตัวต่อมาครับ สิบแปดเฮ้ยแยกไงดีเก้ากับสองแล้วกันเพราะเก้ามันออกได้ ใช่ไหมเป็นสามไง ก็เป็นสี่ รูทสิบแปดโอ้ตัวนี้ออกมาเป็นสามก็เป็นสามรูทสอง สามรูทสองนี่ก็คือตัวรูทสิบแปดนะ ตัวหลังไม่ได้ทำอะไรครับลอก ลอกก่อน ถ้าทำบ่อยๆมันก็จะคล่องนะ สี่ สาม สิบสอง รูท สอง พอถึงตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ บวกลบจำนวนเต็มคล่องก็ไม่มีปัญหา หก ลบด้วยสิบสอง ก็เป็นเท่าไหร่ลบหกลบหกบวกเจ็ดก็เหลือหนึ่ง อ่าหนึ่งรูทสองเผื่อคนชอบ ทำแบบนี้ใช่ไหมหก หกลบสิบสอง สองตัวนี้นะ ได้ลบหก ลบหกบวกเจ็ดได้หนึ่งแต่หนึ่งอ่ะมันไม่ต้องเขียนหรอกเพราะว่า เอ่อถ้าไม่เขียนแปลว่ารู้กันนะว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณอยู่ จบตรงนี้ครับ อืม พยายามแยกไอ้พวกนี้ให้เป็น อ่า เช่นอ่ะ ตัวอย่างอื่นก็ได้อ่ะ สี่สิบแปด โอ้ แยกไงดี นึกออก สิบหก สาม โอ้ สิบหก ก็ออกมาเป็น สี่ รูทสาม อะไรอย่างงี้นะ อะไรอีกอ่ะ หนึ่งหกสอง อ่า สมมุติ แปดสิบเอ็ด กับสอง แปดสิบเอ็ด เป็นไง ได้เก้า นี่ แบบนี้ก็เร็วดี ใช่ไหม ยี่สิบเจ็ด ล่ะ เก้าสาม ใช่ไหม เก้าออกมาเป็นสาม ไอ้สามตัวนี้เหลือ อืม ก็ฝึกให้ตัวเองนะ เอาสองร้อยแล้วกัน สองร้อยก็ร้อยกับสองไง ร้อยก็ออกมาเป็น ตอบครับ สิบ ใช่ไหม สิบ สิบ เป็นหนึ่งร้อย นี่ แบบนี้ถ้าเราทำได้คล่องก็จะดี ร้อยยี่สิบห้า โอ้ ยี่สิบห้า ห้า นี้นี่เอง ยี่สิบห้าก็ออกมาเป็นไง เป็นห้า นี่ ถอดรูทยี่สิบห้าได้ห้า แล้วก็รูทห้า นี่แหละครับ โอเค ข้อห้าผ่านไป ต่อไปสุดท้ายไหมนี่ ข้อหก สุดหรือยัง อ่า สุดแล้วเนาะ มีหกข้อ มีทั้งคูณ มีทั้งหาร ปนกันอยู่ ก็ไม่ต้องกลัวครับ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองนั่นแหละ ตัวไหนน่ากลัว ตัวหน้าเฉยๆ ลอกมา ถูกไหม สอง square root ห้า ร้อยยี่สิบห้าล่ะ เออ ว่าไปหมาดๆ เมื่อกี้นี่เอง ยี่สิบห้า ห้า นะ ยี่สิบห้า ออกมาเป็นอะไรครับ เป็นห้า square root ห้า แปด ไม่ได้ทำอะไรเก็บไว้ก่อน รูทยี่สิบ มาทางนี้แล้วกัน รูทยี่สิบ อะไรเนาะ สี่ ห้า สี่ ออกมาเป็น สอง square root ห้า ครับ ตามนั้นครับ สอง รูทห้า โอเคไหม ต่อไป สอง หนึ่ง สอง สี่ อันนี้เคลียร์ได้ไหมเนี่ยสอง root ห้ากับห้า root ห้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์เลย เป็นเจ็ด square root ห้า ตัวนี้เป็นไงลบสี่ square ส่วน square root ห้า ปัญหาอยู่ตรงไหนครับ ปัญหาอยู่ที่ส่วนมันติดกลน วิธีแก้ก็คือ คูณอะไรเข้าไป ทำมาระยะหนึ่งแล้วน่าจะตอบได้ว่าคูณ square root ห้าเข้าไปครับ คูณเข้าไปครับทั้งเศษและส่วน เพื่ออะไรล่ะเพื่อให้มันดูดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือเพื่อให้ดูดีขึ้นพูดตามหลักก็คือให้ส่วนไม่ติดกลน อันนี้เก็บไว้ครับเจ็ด square root ห้า สี่ square root ห้า ส่วน root ห้าคูณ root ห้าเป็นห้า โอเค มันก็จะดูดีขึ้นแล้วนิดหนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่เรามองเห็นก็คืออย่างนี้ครับ เห็น square root ห้าเป็นตัวร่วม ดึงไปไว้ข้างหลังแล้วกัน นะเห็น root ห้าไหมเป็นตัวร่วมนะ ดึงไปไว้ข้างหลัง เหลือเจ็ดครับ ลบสี่ส่วนห้า อ่าต่อไปวิธีเดิมที่เราเคยทำ ใช่ไหม ส่วนห้าเหมือนเดิม ลบสี่เหมือนเดิม รูทห้าเหมือนเดิม วิธีเด็กประถม เอาห้าไปคูณกับเจ็ด เป็นสามสิบห้า ลบสี่ เหมือนเดิม นี่แหละก็จะเป็นคำตอบ สามสิบห้าลบด้วยสี่เหลือสามสิบเอ็ด ส่วนห้า รูทห้า อย่างนี้ก็ได้ หรือบางคน อาจจะเป็นอย่างนี้ครับ สามสิบเอ็ดรูทห้า ส่วนห้า มีค่าเท่ากัน โอเค ปัญหาของการเรียนเลขยกกำลังก็คือ ตอนนี้ก็น่าจะมีอะไรนะพื้นฐานเดิมเกี่ยวกับการบวกลบเศษส่วนบวกลบจำนวน อะไรพวกนั้นนะ เราก็ต้องไปทวนครับ หรือมีอะไรสงสัยก็ถามมาได้ ในคลาสรูมในอะไรก็แล้วแต่ที่ติดต่อมาได้ โอเคสำหรับหัวข้อ หนึ่งจุดสอง ก็จบเพียงเท่านี้